คือก่อนอื่นนะครับเมื่อวานนี้มีการพิจารณาคดีของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตร นะครับนะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่านะครับคนที่เป็นคดีความนะฮะมีความทุกข์ นะครับท่านนายกแพทองธารก็มีความทุกข์ดูเมื่อวานเนี่ย นะใครก็แล้วแต่ที่มีคดีความมีความทุกข์หมดพี่น้องครับเชื่อผมเนี่ยผมเป็นทนายความมาขนาดผมโดนฟ้อง โดนร้องเรียนมัญญาตินะก็มีความทุกข์ไม่มีใครมีความสุข นะครับนะครับ มันไม่มีใครที่จะ มีความสุขเวลามีคดีความผมเนี่ยโดนฟ้องหมิ่นประมาทโดนร้องเรียนมัญญาติมีความทุกข์ครับ นะครับไม่ว่าเราจะผิดหรือถูกเราก็มีความทุกข์เพราะนั้นผมเชื่อว่าท่านนายกแพทองธารเมื่อวานนี้มีความทุกข์ นะครับหลายคนก็มองดูหน้าตาท่านเคร่งเครียดพี่สาวก็ต้องมาให้กำลังใจคุณนะครับคือคนเป็นคดีความมีความทุกข์ ผมเห็นท่านนายกแล้วก็นะครับ นะเข้าใจฮะคนที่ตกเป็น จำเลยหรือถูกเป็นผู้ร้องเรียนถูกร้องอะไรเงี้ยมันมีความทุกข์อ่ะผมนี่มีความทุกข์ไปถูกร้องมันญาติถูกร้องถูกฟ้องศาลถูกอะไรมีความทุกข์ไม่ว่าเราผิดหรือถูก นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้ <coughs> ข้อที่สอง เมื่อวานเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเป็นระบบไต่สวน นะครับคำว่าไต่สวนหมายถึงการค้นหาความจริงเนี่ยขึ้นอยู่กับศาล แต่ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยนะ จะชนะหรือแพ้ขึ้นอยู่กับโจทก์จะนำสืบได้ไหม นะครับแต่ว่าคดีไต่สวนเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นระบบไต่สวนศาลเป็นคนสืบพยานเอง จะสืบมากสืบน้อยจะเพียงพอจะพอใจไหมอยู่ที่ศาลศาลซักเองอะนะคือระบบไต่สวนนี่จริงๆแล้วแทบจะไม่ต้องมีทนายทนายก็มีหน้าที่ไปทำการบ้าน นะครับเตรียมการมาซ้อมพยานมาให้ดี นะครับว่าจะขึ้นศาลต้องพูดยังไงคือระบบไต่สวนศาลจะค้นหาความจริงแต่ถ้าเราเป็นระบบกล่าวหาเนี่ยคดีอาญาอัยการกล่าวหาจำเลยว่าทำผิด อัยการกล่าวอ้างอัยการก็ต้องหาพยานมานะครับมันไม่เหมือนกันไง นะครับ <coughs> นะถ้าเป็นคดีอาญาความรู้ความสามารถของอัยการในการจะเอาคนเข้าคุกก็มีความสำคัญจำเลยก็เหมือนกันทนายความก็มีความสำคัญ นะครับนะ ในการ บริหารจัดการคดีแต่ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย อันนี้อาจารย์เอในฐานะเป็นนักกฎหมายก็อยากจะให้ความรู้ว่า นะครับ หน้าที่ของ <coughs> โจทก์จำเลยหรือผู้ร้องกับผู้ถูกร้องในคดีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องจัดเตรียมซ้อมพยานมาให้ดี นะจะกล่าวหานายกก็ซ้อมมา นายกจะสู้คดีก็ทนายก็ซ้อมมาซ้อมกันมาให้เต็มที่เลย พอมาถึงปุ๊บก็ มาเข้าข้อพยานก็สาบาน หลังจากนั้นเนี่ย ทนายความทั้งสองฝ่ายไม่มีบทบาทอะไรแล้วครับก็เหลือแต่ศาลนี่แหละครับ เริ่มต้นก็ถามเลยครับท่านนายกมาปฏิญาณตนอะไรต่างแต่ศาลรัฐธรรมนูญนะเมื่อวานนี้ผมดูข่าวนะแกปฏิญาณตนสั้นๆนะ ขอให้การว่าจะ อะไร ให้การตามความจริงแต่ถ้าเป็นศาลอาญาเนี่ยโอ้โหคำปฏิญาณตัวเนี่ยต้องมีสาปแช่งด้วย นะแต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสาปแช่งนะดีนะ ศาลอาญาศาลแพ่งศาลอะไรต้องมีสาปแช่งนะ ยกมือไหว้พนมมือตามศาสนาข้าพเจ้า ขอสาบานว่าจะให้การต่อศาลด้วยความสัตย์จริง หากให้การเท็จขอให้มีอันเป็นไป3 วัน 7 วันอะไรต่าง นะครับ นะครับเห็นนะ ถ้าเป็นศาลยุติธรรมเนี่ยอาจจะต้องมีการสาปแช่งตัวเองด้วยว่า ถ้าให้การเท็จก็มีอันเป็นไปบ้าง อะไรต่างๆนะครับ <coughs> นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมเนียม ว่าก่อนที่เราจะพูดอะไรต่อหน้าศาลเนี่ย <coughs> เราก็ควรที่ต้องปฏิญาณตนหรือสาบานนะครับเมื่อวานนี้นายกก็ปฏิญาณคำว่าปฏิญาณเนี่ยบางศาสนาเนี่ยบางทีเขาไม่มีสาบานถ้าจำไม่ผิดศาสนาอิสลามก็ไม่มี นะศาสนา คริสต์ก็ใช้วิธีการปฏิญาณนะครับหรือคนที่ไม่มีศาสนาก็ต้องปฏิญาณว่าต้องพูดความจริง อันนี้เป็นธรรมเนียมนะฮะถ้าเป็นคดีแพ่งคดีอาญาต้องสาบานก่อนถ้าไม่สาบานเนี่ยคำเบิกความก็ไร้ผล นะครับแต่ในชั้นสอบสวนจะสาบานหรือไม่สาบานก็ได้เวลาเราไปโรงพักอันนี้คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสาบาน นะครับ FC สายไหมครับนะพี่น้องประชาชนได้รู้พอนายกสาบานก็เริ่มกระบวนการไต่สวนข้อกล่าวหาก็คือ นายกไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่า นะครับนะเป็นสมควรเป็นผู้นำไหม ทำให้ประเทศชาติเสียหายไหม เอาผลประโยชน์ส่วนตัวไปแลกกับผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือเปล่า กำลังจะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดงเสียผลประโยชน์หรือเปล่าสมคบคิดกับสมเด็จฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตหรือเปล่า นะครับประเด็นหลักๆก็คือประมาณนี้ คือความเป็นนายกก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่ต่อหน้าก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมกันค่ะ ลับหลังก็เป็นไงเนี่ยอยากได้อะไรให้บอกมาค่ะถ้าแบบนี้เขาก็จะกลายเป็นอะไรฮะ <coughs> จะกลายเป็นหน้าอย่างหลังอย่างอันนี้หมายถึง อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ แต่ผมก็เชื่อว่าแพทองธาร ชินวัตรไม่ใช่เป็นคนขายชาตินะส่วนตัวนะผมไม่เชื่อผมพูดมาตลอดพอบอกเขาขายชาติเนี่ยผมก็แสดงความเห็นต่างว่า ไม่ว่าผมจะชอบหรือไม่ชอบแต่ผมว่าเขาไม่ถึงขนาดนั้น และผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าประเทศไทยจะมีผู้นำที่ขายชาติเพราะว่าถ้าใครขายชาติเนี่ย นะครับถ้าใครขายชาติเนี่ยมันก็ไง มันก็ไม่ควรจะมีสัญชาติไทยควรจะไปสัญชาติมอนเตเนโกรหรืออะไรต่างๆอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะแต่บางคนก็มองว่าขายชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านแต่คำว่าขายชาติมันแรงเขาอาจจะฟ้องเราหมิ่นประมาทได้เพราะโอ้โหแรงมากอะนะขายชาติทำตัวเป็นปฏิปักษ์แล้วก็อะไรนี่ ทำตัวเป็นสายลับเขาเรียกอะไรไส้ศึกอะไรพวกนี้โอ้โหแรงนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปบอกนายกเป็นไส้ศึกเนี่ยเขาฟ้องแน่บอกภูมิธรรมเป็นไส้ศึกเนี่ย ภูมิธรรมฟ้องอยู่แล้วเพราะภูมิธรรมตัวนี้ได้ข่าวมันก็ฟ้องหลายคดีแล้ว เดี๋ยวเราจะพูดไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นไอ้ความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เนี่ยคือต่อหน้าและลับหลังต่อหน้าประเทศเวลา นะครับเวลาหาเสียงก็บอก เลือกพรรคเพื่อไทย แพทองธารเคยกล่าวไว้ นะครับ คนไทยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เวลาหาเสียงนะแต่เวลาลับหลังคุยกับฮุนเซนนะครับ นะ ท่านอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวจัดให้ซึ่งคำนี้ก็ต้องไปตีความกันซึ่งผมขออนุญาตไม่ตีความแล้วก็ นะครับก็ ไปศาลท่านก็ถามละ ไอ้คำพูดแบบนี้มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติไหมผมคิดเอาเองนะ เป็นประโยชน์กับประเทศชาติอย่างไรแต่ช่วยอธิบายสินะ อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ผมเชื่อว่าศาลน่าจะถามว่าสมมุติเป็นผู้พิพากษาเนี่ยถามว่า ไอ้คำพูดแบบนั้นพูดไปแล้วประเทศชาติจะได้ประโยชน์อะไรอยากได้อะไรแล้วจัดให้เนี่ย ประเทศชาติจะได้อะไรแล้วพูดไปทำไมผมเชื่อว่าศาลต้องถาม มันมีผลดีกับประเทศชาติอย่างไร นะครับ หรือว่ามันมีผลลบต่อประเทศชาติอย่างไรคือ ผมเชื่อศาลถามแบบนี้ นะครับในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายนะฮะ ผมเชื่อว่าท่านก็ถาม พูดทำไมไม่มีคำอื่นพูดเหรอ นะครับนะครับทำไมไปพูดอย่างนั้นแล้วก็ศาลก็คงถามว่าจะให้อะไรเขา นะครับแล้วมีการขออะไรเขากลับมาบ้างไหมนะครับหรือว่า อยากได้อะไรก็ให้เขาไป อยากจะจบไม่อยากให้มีการปะทะไม่อยากให้ประเทศชาติมีคนเสียเลือดเสียเนื้อแค่นั้นเหรอแล้วคิดอยากจะแล้วอยากจะได้อะไรกับเขาไหมรู้ไหมตอนนั้นกัมพูชากับประเทศไทยทะเลาะกันเรื่องอะไรเรื่องดินแดนหรือเปล่าแล้วสิ่งที่เขาอยากได้นี่คืออะไรดินแดนหรือว่าอยากได้อะไร นะครับแล้วสิ่งที่เราบอกว่าจะเปิดด่านให้เขาเนี่ย นะครับมันเป็นการเอาใจเขาใช่ไหมแล้วการเปิดด่านเนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของกัมพูชาหรือเปล่าหรือเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเราหรือว่าถ้าเราจะเปิดด่านให้เขา นะทหารแม่ทัพเขาไม่ยอมเปิดเนี่ยแล้วก็ ผลประโยชน์เนี่ย ของกัมพูชาเขาเสียหายใช่ไหมเราเลยอยากจะสนองความต้องการของเขาแล้วเราจะได้อะไรตอบแทน นะครับอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าศาลต้องถามแบบเนี้ย ส่วนประเด็นต่อมาก็แม่ทัพภาคสอง อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเรา เขาเอาเท่เขาไม่ได้คำนึงถึงประเทศชาติเนี่ยเราพูดไปทำไม นะครับเป็นผลลบต่อประเทศชาติไหม นะครับสมเด็จฮินเซนเขาไม่ชอบแม่ทัพนะครับแล้วก็เราพูดไปทำไมเพื่ออะไร นะครับนะเพื่ออะไรแล้วก็มันเป็นผลดีต่อประเทศชาติยังไงที่พูดไป หรือพูดเพื่อเอาใจสมเด็จฮุนเซน เราจะได้อะไรจากคำพูดเนี่ยครับผมเชื่อว่าศาลจะถามแบบนี้ นะครับแล้วพูดไปแล้วเรามีผลดีต่อประเทศชาติอย่างไรครับ นะครับมีคำอื่นที่จะพูดไหมทำไมต้องพูดคำนี้ มันเป็นศิลปะเป็นเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ นะครับนี่ก็คือหลักๆนะในการให้ความรู้นะฮะ นะครับซึ่งในคดีศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ก็ ศาลท่านไม่ให้เผยแพร่คำเบิกความพยานอะไรต่างๆนะครับเนื่องจากเป็นพยานคู่และเป็นความลับนะครับ บางคนถามว่าพยานคู่คืออะไรพยานคู่คือพยานที่เห็นเหตุการณ์พร้อมกัน <coughs> นะครับ นะพยานที่เห็นเหตุการณ์พร้อมกันนะครับนะก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดสด นะครับก็คือเลขาธิการสมช.เมื่อวานเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะจำผิดขอโทษด้วย น่าจะเป็นเลขาสมช.เบิกความก่อน นะครับนะหลังจากนั้นก็เบิกความเสร็จแล้ว ก่อนเบิกความก็ต้องให้นายกออกไปนั่งข้างนอกเพราะนายกอยู่ฝ่ายเดียวกัน นะครับเป็นพยานเหมือนกันนะครับนะตามหลักกฎหมายเนี่ย พยานที่เบิกความก่อนเนี่ย จะเบิกความต่อหน้าพยานที่จะเบิกความภายหลังไม่ได้ ไอ้ร้านมายัง
ยังครับ
โทรตามไหมนะ
ได้ครับ
ครับครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเลขาธิการสมช.อย่าเพิ่งยกลงไปเอาวางไว้นี่ก่อน
ครับผมขึ้นมาใหม่
โอเคนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเลขาธิการสมช.ซึ่งเป็นพยานคู่เห็นเหตุการณ์แบบเดียวกัน นะครับเห็นเหตุการณ์แบบเดียวกันกับ แพทองธาร ชินวัตรก็เบิกความก่อนแพทองธารต้องไปนั่งข้างนอกถ้าเกิดถ่ายทอดเสร็จเขาจะได้ยิน ก็รู้หมดนะสมช.เบิกความอะไรแพทองธารก็จะเบิกความตามนั้นนะมันก็จะกลายเป็นเบิกความเท็จเบิกความตามกันไปนะครับมันก็ไม่ได้ความจริงก็เลยเอาออกไว้นอก นะครับพอเบิกความเสร็จก็เอาแพทองธารเข้ามาเบิกความเป็นปากที่สอง นะครับคดีความจะแพ้หรือนะเมื่อวานนี้ก็แล้วแต่ศาลศาลให้แถลงการปิดคดีภายในวันจันทร์นะครับว่าหลังนั้นวันที่29ก็ มีคำพิพากษาหรือมีคำวินิจฉัยผิดถูกก็แล้วแต่ศาล นะครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับแพทองธารให้ความเป็นธรรมกับทุกท่านนะฮะ และที่สำคัญนะต้องให้ความเป็นธรรมกับประเทศไทยด้วยที่มีนายกอย่างแพทองธาร ชินวัตรส่วนท่านนายกจะหลุดพ้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานก็คือ1ให้ความเป็นธรรมกับแพทองธาร2ให้ความเป็นธรรมกับประเทศไทยด้วย นะครับที่มีนายกที่ชื่อแพทองธารเนี่ย นะครับ ถ้าแพ้จะโดนอะไรถ้าแพ้ก็หลุดจากนายกครับ ก็ต้องทำการสรรหานายกใหม่ก็ นะครับทางเพื่อไทยเขาเตรียมไว้แล้วชัยเกษมก็ต้องไปโหวตกันในสภาเสียงข้างมากต่อไป ถ้าแพ้ก็หลุด หลังจากนั้นจะมีคดีอาญาตามมาหรือเปล่าเช่นความผิดเกี่ยวกับการเปิดเผยความลับด้านความปลอดภัยของประเทศคดีความมั่นคง อะไรต่างๆก็ว่ากันไป นะครับให้ความเป็นธรรมกับแพทองธารและให้ความเป็นธรรมกับประเทศไทยด้วย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าแพทองธารเขาทำผิดหรือเปล่านะผมก็ไม่อยากจะไปกล่าวหาก็ไม่เป็นธรรม นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสุจริต นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่างานนี้ ถ้าศาลตัดสินมาแล้วก็รู้แล้วว่าเขาผิดหรือถูก นะครับนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะ29นี้อาจารย์ว่าจะรอดหรือไม่รอดโดยมารยาทเขาไม่พูดกันนะครับเขาจะไม่พูดกันนะครับก็คือว่า นะครับว่ากันไปฮะ นะครับถ้าศาลมองว่าการพูดแบบนี้ทำให้ประเทศชาติเสียหายนายกไม่ซื่อสัตย์สุจริตก็หลุดแต่ศาลมองว่า นะเป็นเทคนิคการพูดของคนที่เป็นนายกนะครับและอาจจะไม่เจตนาเช่นอ่อนด้อยประสบการณ์บกพร่องอะไรต่างๆโดนพี่น้องประชาชนวิจารณ์อะไรพวกนี้ อันนั้นก็อาจจะไม่ถึงขนาดแต่อาจจะเขียนในคำพิพากษาว่า เป็นพฤติการที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่ไม่ถึงขนาด นะ ไม่ซื่อสัตย์อะไรเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปเรื่องแรกจบ นะครับเดี๋ยวผมจะจับรายการสั้นๆอีกประมาณสัก10 นาทีก็จะเลิกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมีงานต้องทำนะครับ เรื่องต่อไปก็มาดีวันนี้คดีคุณทักษิณนะครับโดนข้อหานะครับหมิ่นสถาบันมาตรา112ข้อหานี้เป็นข้อหาที่น่ากลัวมากถ้าใครโดนนี่ก็นอนไม่หลับ โอกาสติดคุกสูงอ่ะพูดง่ายผมเคยไปนั่งฟังคดี112หลายคดีอยู่ มันถ้าแพ้ก็ติดคุกอ่ะ นะครับคดีนี้ก็ต้อง เห็นใจสถาบัน แล้วก็เห็นใจคุณทักษิณเหมือนเดิมคือให้ความเป็นธรรมทั้งสถาบันให้สถาบันให้ความเป็นธรรมคุณทักษิณ มาตรา112เป็นความผิดนะครับต่อองค์พระมหากษัตริย์ ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์เอาย่อๆนะ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปี นะครับอันนี้เป็นความผิดหนักขั้นต่ำ3 ปี เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณทักษิณมีความทุกข์ใจ 100% นะครับทุกข์ใจมากข้อหาพวกนี้เสี่ยงนะใครโดนฟ้องหมิ่นสถาบันนี้มัน ครึ่งตัวเนี่ยเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแล้วโอกาสในการที่จะรอดคุกเนี่ยยาก นะครับดูพวก ที่ชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็ติดคุกหมดทนายอานนท์นี่โดนเข้าไปกี่สิบปีเนี่ย ไม่รู้ถึง100 ปีหรือยังนะครับนะเยอะมากหรือยังนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีพวกนี้คุณทักษิณทุกข์ใจไม่ มัน มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นที่เคารพสักการะ ใครไปแตะไปต้องไปเฉียดไปแซะไปแซวไปดักคอไปล้อเลียน อะไรต่างๆไม่ได้เลยคือไปยุ่งอะไรไม่ได้อะเพราะกฎหมายมันเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะว่าสถาบันกษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะเพราะนั้นถ้า มีคำพูดคำมันอาจจะไม่ตรงๆหรอกอ้อมๆแต่ฟังรู้แล้วกำลังหมิ่นประมาทสถาบันเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รอด นะครับล้อเลียนยังไม่รอดเลยหมิ่นประมาทล้อเลียนอาจจะรอดแต่ถ้าเกิดล้อเลียนสถาบันเนี่ยรอดยากเพราะว่า ไปกระทบกระแทกแดกดันทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติแนวคำพิพากษาที่ผ่านมาเนี่ยติดคุกทุกรายและการสู้คดีก็จะไม่มีเหตุในการลดโทษ ยกเว้นรับสารภาพตอนนี้ก็ศาลลงโทษขั้นต่ำก็รอการลงโทษ นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเฉียดไปฉิวคนรู้เลยกำลังวิพากษ์สถาบันเนี่ยลำบาก เพราะว่าการตีความกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ตีความว่าไม่ต้องพูดตรงๆหรอกอ้อมๆก็ได้เฉียงๆก็ได้ นะครับแต่ถ้าฟังรู้แล้วกำลังพูดถึงใคร ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติหรืออะไรแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้กฎหมายหมิ่นประมาทก็ตีความขยายกันไปเยอะ ไม่เอ่ยชื่อยังติดคุกนะไม่เอ่ยชื่อยังมีความผิดไม่ใช่ติดคุกยังมีความผิด นะครับคดีหมิ่นประมาทส่วนใหญ่ศาลท่านไม่จำคุกหรอก นะครับยกเว้นมีเหตุผลพิเศษ นะครับส่วนใหญ่ท่านก็ให้โอกาสเพราะอะไรคุกมันเต็มไปหมดแล้ว อันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนก็วันนี้ดู 10 โมงเช้าว่าคุณทักษิณจะรอดหรือเปล่า ก็ให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณและให้ความเป็นธรรมกับสถาบันด้วยให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับศาลจะตัดสินแล้วเราก็คงจะไม่มาวิเคราะห์กับเพียงแต่บอกว่าองค์ประกอบก็คือต้องกระทำโดยเจตนา นะครับกระทำโดยเจตนา